สวัสดีครับนักเรียนป .หก ทุกคนพบกับ Aksorn Learn วิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็พบกับครูแม็กคนเดิมและก็หนังสือคู่ใจเล่มเดิมครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .หก เล่มที่หนึ่งของอักษรครับและตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของวงจรไฟฟ้าครับผมเราจะเข้าสู่เรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายครั้งที่สองนะครับจากที่เราเรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วครับครั้งนี้ก็ถึงขั้นของการทำกิจกรรมนั่นเองนะครับจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับมาเริ่มกันเลยชวบนะครับ <laughs> เดี๋ยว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 ยังจำได้ไหมที่เราฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษกันไปคาบที่แล้วนะครับมานะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะเออ circuit นะครับแปลว่าอะไรเอ่ยวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวคุณแม็กจะสอนคาบนี้เป็นภาษาอังกฤษไหวไหมไหวไหมไม่ไหวคุณแม็กไม่ไหวนะขอโทษด้วยนะครับอ่า circuit ครับแปลว่าวงจรไฟฟ้า นะครับส่วนคำต่อมาครับ electric cell นะครับ electric cell ก็คือเซลล์ไฟฟ้า <laughs> เอางงหนักเลยครับเซลล์ไฟฟ้าคืออะไรโอ้เดี๋ยวผู้ชายยกมือผมรู้ครับเซลล์นี่ไม่ยากเลยครับเซลล์คือจะหน้าตาอย่างนี้ครับเซลล์ครับผมเซลล์นี่จะแบบว่าโอ้โหพลังเยอะเลยครับงงกุลนี่สู้ไม่ไหวเลยครับ <laughs> คนละเซลล์นะครับเซลล์ไฟฟ้าคืออะไรเอ่ยแบตเตอรี่นะครับอ่าถ่านไฟฉายพวกนี้นะครับแบบว่าพอใส่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ไฟติดได้ใส่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้มอเตอร์หมุนได้นี่คือเซลล์ไฟฟ้านะครับและต่อมาครับก็คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไหนอ่านภาษาไทยแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ่านะครับต่อมาสายไฟนะครับโอ้ออกเสียงยากมากเลย wire นะฮะ wire wire นะฮะ wire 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 โอ้โหสำเนียงดีมากนะครับแล้วต่อมาครับหลอดไฟครับหลอดไฟไฟเนี่ยไม่ยาก light นะครับ light นะครับหลอดไฟครับอ่านว่าอะไรเนี่ยนะ B U L B นะครับ bulb นะฮะ bulb นะฮะ light bulb นะครับโอเคนะครับหลอดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคำศัพท์นี้เคยท่องกันไปแล้วนะทวนนะนะครับมากันเลยครับกิจกรรมที่หนึ่งครับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเริ่มครับ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็คือเราจะระบุส่วนประกอบไฟฟ้านะครับส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างรู้หรือยังโอเคต่อมาสองครับบอกว่าให้เราบรรยายนะครับ หน้าที่ของแต่ละส่วนในอ่าของแต่ละส่วนประกอบในวงจรไฟฟ้าคือรู้แล้วแหละว่ามีอะไรบ้างอ๋อมีอันนี้มีอันนี้แล้วมันทำหน้าที่อะไรจริงไหมและต่อมาครับสามนะครับก็คือเรารู้แล้วว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรเราต้องมาทำทดลองต่อวงจรไฟฟ้าให้มันทำงานได้ให้หลอดไฟมันติดขึ้นมาได้โอเคไหมนะครับนี่คือเป้าหมายจุดประสงค์ของพวกเราในการทำกิจกรรมครั้งนี้ครับเริ่มกันเลยครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้หนึ่งเลยถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน เอาแบบใกล้หมดได้ไหมไม่ได้นะครับเดี๋ยวไฟไม่ติดแบบซื้อมาใหม่เลยนะครับอ่ะรวมเงินกันกับเพื่อนซื้อคนละห้าบาทนะครับไปซื้อเลยครับถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนต่อมากระบะใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งอันอันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนงงเลยกระบะถ่านใส่ถ่านไฟฉายคืออะไรครับอ่ะครูแม็กว่าให้ดู นี่คือถ่านไฟฉาย นะฮะ นี่คือถ่านไฟฉาย เอายี่ห้ออะไรดีถ่านไฟฉายถ้าเกิดเป็นยุคคุณแม็กก็ถ่านไฟฉายตากบนะครับอืมนะครับตรงจุกๆเนี่ยขั้วบวก นะครับตรงแบนๆเนี่ยขั้วลบจริงไหม ถ้าเราจะเอานะครับสายไฟมามาติดโป๊ะสายไฟมาติดโป๊ะมันติดยังไงครับแบบที่แบบว่าดูอนาถสุดเลยนะครับแบบว่าโอ้โหดูไม่สวยเลยก็คือเอาเทปใสหรือสกอตเทปมาติดนั่นเองครับเอาเทปใสหรือเอาสกอตเทปนั่นแหละครับมาติดติดเข้าไปครับปึ๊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 บแต่มันหลุดง่ายไหมมันหลุดง่ายครับดังนั้นเนี่ยนะครับพวกเรามีถ่านไฟฉายแล้วเราอยากจะมาต่อกับสายไฟเราใช้สกอตเทปต่อเนี่ยมันไม่โอเคครับเราจึงต้องมีสิ่งนี้ครับสิ่งที่เรียกว่ากระบะนะครับกระบะก็เหมือนกับกล่อง นะครับเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ ประมาณนี้ชึบชึบแบบนี้แล้วเราก็ใส่นะครับถ่านไฟฉายเนี่ยนอนลงไปเลยนะครับนอนลงไปเลยประมาณนี้อ่าประมาณนี้โอเคไหม นี่นะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะนำไฟฉายนะครับถ่านไฟฉายนี้มาต่อเข้ากับสายไฟมันก็ง่ายแล้วครับเพราะตรงบริเวณกระบะของเรานั้นนะครับจะมีนะครับโลหะซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าครับจะมีตัวนำไฟฟ้าแล้วก็อาจจะมีนะครับครีบนะครับหรืออาจจะมีเดือยหรืออาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้เรานำสายไฟเนี่ยไปพันยึดเอาไว้หรือสายไฟของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบนะครับตัวหนีบปากจระเข้ก็ได้นะครับตัวหนีบปากจระเข้ก็จะเหมือนกับไม้หนีบผ้าที่คุณแม่เราเนี่ยหนีบเสื้อผ้ากับไม้แขวนแต่ว่ามันจะดูโหดร้ายกว่านั้นเล็กน้อยนะครับไม้หนีบผ้าก็หน้าตาประมาณนี้ นะไม้หนีบผ้าจริงไหมแบบนี้นะครับเราก็จับมันอ้าได้ตรงนี้เป็นจุดหมุนใช่ไหมอ้าได้นะครับถ้าเป็นนะครับตัวหนีบปากจระเข้เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหมันจะแบบเนี่ยสมชื่อเลยมันจะเป็นฟันอย่างนี้เลยเป็นฟันแบบเป็นร่องๆเลยนะครับเป็นร่องๆแบบนี้เลยอ่านะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้นะครับไปหนีบนะครับกับวัตถุต่างๆได้หนีบได้โอเคไหมตรงนี้เราก็เอาตัวหนีบปากจระเข้เนี่ยมาหนีบไว้เพื่อเป็นการต่อสายไฟเข้ากับเซลล์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายของเรานั่นเองครับโอเคเนอะเรียกอันนี้ว่าอะไรเอ่ยหนึ่ง สอง สามเรียกว่ากระบะนั่นเองนะครับเรียกว่ากระบะนะครับใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งอัน สามครับหลอดไฟฟ้าพร้อมฐานหนึ่งชุดอีกละหลอดไฟฟ้าเนี่ยรู้จักครับแต่พร้อมฐานนี่คืออะไรครับมาแล้วครับครูแม็กวาดรูปให้หลอดไฟอย่างง่ายที่เราไปซื้อตามร้านครับนี่เลยครับไปตามร้านขายของเลยครับ อาแปะอาแปะอาแปะอ่าตะโกนเรียกเลยครับจะเป็นร้านมืดๆนิดนึงนะอาแปะอาแปะซื้อหลอดไฟหน่อยหลอดไฟจะหน้าตาแบบนี้โอเคไหมซึ่งถ้าเกิดพวกเราจะใช้งานนะครับเราต้องเอาสายไฟมาต่อดังนี้ครับเส้นที่หนึ่ง เส้นหนึ่ง เอามาพันรอบๆพันรอบๆหนึ่งเส้น เส้นที่สองเอามาแปะตรงขั้วนี้หนึ่งเส้นซึ่งพอเราปล่อยมือปุ๊บมันก็เป็นไงมันก็หลุดจริงไหมครับเอาแบบน่าเกลียดเอาแบบอนาถสุดเลยก็คือเอาอะไรเอาสกอตเทปมาแปะหลุดง่ายไหมหลุดง่ายอยู่ดีครับดังนั้นครับหลอดไฟที่เราเตรียมมาในวันนี้จึงต้องเป็นหลอดไฟที่มาพร้อมกับฐานด้วยฐานนั้นคืออะไรฐานนั้นก็คือนะครับมันจะเป็นพลาสติกครับผมอ่าเป็นพลาสติกนี่หน้าตาประมาณนี้จึ๊บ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  แบบนี้นะครับเป็นฐานพลาสติก แล้วมันก็จะมีนะครับรูเป็นอย่างนี้ให้เราเอาตรงนี้มาหมุนเป็นเกลียวล็อกเข้าไปเอ๊ะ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 คราวนี้หลอดไฟของเราก็วางบนพื้นได้ละไม่กลิ้งละไม่กลิ้งละหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีนะครับเดือยโลหะเดือยโลหะยื่นออกมาตรงนี้เราก็สามารถจะเอาสายไฟที่มีนะครับปากแบบจระเข้เนี่ยมาหนีบเอาไว้ได้หนีบเอาไว้ได้เห็นไหมแสดงว่าถ่านไฟฉายก็ควรต้องอยู่ในกระบะโอเคไหมครับและหลอดไฟก็ควรอยู่ในในฐานจะได้แบบว่าใช้งานง่ายๆอ่าโอเคครับและต่อมาครับอันที่สี่นี้ครูแม็กพูดถึงเข้ามาหลายรอบมากครับผมก็คือสายไฟนะครับที่มาพร้อมกับหัวหนีบแบบปากจระเข้โอ้โหนะครับแบบปากจระเข้ก็คืออย่างนี้มันอ้าได้อ้าได้นะครับแล้วก็ไปหนีบได้หนีบได้โอเคอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับมาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเลยเริ่มครับลองทำดูตอนที่หนึ่งครับบอกว่าแบ่งกลุ่มนะครับจากนั้นก็อุ๊ยอันนี้ง่ายมาก แบ่งกลุ่มครับจากนั้นร่วมกันสืบค้นข้อมูลและบันทึกผลลงในสมุดตามหัวข้อดังนี้สืบค้นเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่ง การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายคืออะไร สอง ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมีอะไรบ้างและแต่ละส่วนนั้นมีหน้าที่อย่างไรครับส่วนประกอบมีอะไรบ้างและหน้าที่มีอะไรบ้างโอเคนะครับต่อมาสืบค้นหัวข้อที่สามครับก็คือเราจะสืบค้นแล้วหัดลองต่อตามเลยต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายต่อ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 ให้เป็นวงจรปิดและต่อให้เป็นวงจรเปิดจากการจำได้ครับถ้าเป็นวงจรปิดหนึ่ง สอง สามโพะปิดแบบนี้กระแสไฟฟ้า ไหลได้โอเคไหมครับเกิดกระแสไฟฟ้าปุ๊บหลอดไฟก็สว่างนั่นเองครับแต่พอวงจรไฟฟ้าเปิดหนึ่ง สอง สามโป๊ะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไหมครับไม่ได้เป็นการตัดวงจรไฟฟ้าเป็นการตัดกระแสไฟฟ้าหลอดไฟก็จะดับโอเคไหมครับก็ต้องทำการทดลองต่อให้มันได้ทั้งวงจรปิดและก็วงจรเปิดวงจรปิดหลอดไฟต้องสว่างนะครับวงจรเปิดหลอดไฟต้องดับนั่นเองครับผมต่อมาครับหลังจากทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วก็มาร่วมกันอภิปรายข้อมูลที่เราได้มาครับและสามสุดท้ายก็บันทึกลงในสมุดนะครับก็วาดภาพเขียนบรรยายระบายสีให้สวยงามโอเคนะครับมาครับเริ่มกันเลยครับหนึ่ง สอง สามสืบค้นหัวข้อที่หนึ่ง การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายคืออะไรครับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก็คือการประกอบนะครับก็คือการประกอบ วงจร นะครับที่ไม่ซับซ้อนนะครับไม่ ซับซ้อน นะครับไม่ ซับซ้อนอ่านะครับไม่ซับซ้อนเป็นยังไงครับครูแม็กก็ง่ายๆนะครับก็อาจจะมีแค่ถ่านไฟฉาย มีสายไฟ มีหลอดไฟโอเคไหมอันนี้ไม่ซับซ้อนแล้วแบบซับซ้อนเป็นไงครับครูแม็กมาเลยครับแบบซับซ้อนครับมาแล้วครับ อืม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 แบบซับซ้อนนะครับไหวไหมไม่ไหวนะครับอ่านกันลบเลยนะครับเราแบบอย่างง่ายอย่างง่ายคือแบบคิ้วๆเด็กประถมโอเคไหมอย่างง่ายนะครับไม่ซับซ้อนส่วนประกอบนะครับมีอะไรกันบ้างหาข้อมูลก่อนหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลต้องหาข้อมูลต้องท่านี้นะคือต้องพิมพ์หาข้อมูลบางคนหาข้อมูลท่านี้อันนี้แอบเล่นเกมคุณแม็กรู้นะครับไม่ได้นะครับอ่าเจอข้อมูลแล้วนะครับอันดับแรกครับวงจรไฟฟ้าของพวกเรานะครับจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่านะครับเซลล์ไฟฟ้ากันก่อนเลยครับต้องมีเซลล์ไฟฟ้านะครับ เซลล์ ไฟฟ้า นะครับต่อมาต้องมีหลอดไฟครับหลอดไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ได้ครับ กระแสไฟฟ้าจะวิ่งจากเซลล์ไฟฟ้ามาที่หลอดไฟฟ้าได้นั้นจำเป็นต้องมีเส้นทางให้เขาวิ่งมาเขาไม่ได้วิ่งมาในอากาศเขาวิ่งมาตามสายไฟนั่นเองครับวิ่งมาตามสายไฟนะครับนะครับจริงๆแล้วแค่นี้ก็พอนะครับเราสามารถทำให้หลอดไฟติดได้โดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่สามอย่างนี้เองโอเคไหมแต่ปัญหาก็คือเราจะไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างถนัดครับต้องดึงสายไฟออกเพื่อให้หลอดไฟดับต้องแปะสายไฟเข้าไปเพื่อให้หลอดไฟติดมันไม่ถนัดเลยมันลำบากมากนึกถึงตอนเช้าเราตื่นมาโอ๊ยต้องเปิดไฟต้องไปต่อสายไฟเนี่ยลำบากนะลำบากครับเราจะมีอุปกรณ์ครับโป๊ะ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 เรียกว่าสวิตช์นั่นเองครับสวอิตอเต่าชอช้างนะครับสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟฟ้านะครับมาแล้วครับหน้าตาของเซลล์ไฟฟ้าก็คือถ่านไฟฉายแบบนี้แหละนะครับ หลอดไฟฟ้าครับปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับสายไฟครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับมีกี่สีชอบเห็นสีอะไรบ้างเร็วสีแดงแล้วก็สีดำใช่ไหมครับก็จะใช้สีในการแยกให้ออกว่าตอนนี้เรากำลังสนใจหรือว่าสายไฟเส้นนี้กำลังทำหน้าที่นำกระแสออกจากแบตเตอรี่หรือว่านำกระแสเข้าแบตเตอรี่เป็นต้นนะครับก็จะใช้สายไฟส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นสองสีแต่ก็มีสีอื่นได้นะครับไม่ได้ว่ากันเขียวชมพูแดงรุ้งสีกากีได้หมดเลยนะครับต่อมาสวิตช์ครับสวิตช์หน้าตาเป็นแบบนี้ครับทะเดมทะเดมทะเดมมันก็จะเป็นฐานพลาสติก เป็นฐานพลาสติกนะครับแล้วมันก็จะมีนะครับอ่าโลหะอยู่สองข้าง นะครับโลหะนี้นะครับก็จะมีนี่เลยครับ แผ่นโลหะอีกแผ่นหนึ่ง มีพลาสติกแปะตรงปลาย เพื่อให้เราเอามือจับนะครับแล้วต้นก็จะต่อกับสายไฟต่อกับสายไฟนะครับถ้ามีกระแสไฟฟ้าครับกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ามันวิ่งมามันวิ่งมามันข้ามมาไม่ได้ข้ามมาไม่ได้แบบนี้วงจรเปิดหลอดไฟจะดับครับแต่เมื่อเราสับสวิตช์นี้ลงไปครับหนึ่ง สอง สามพร้อมนะครับไปสับเลยผัว สับเลยครับ สับมาติดกันครับกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าอุ้ยวิ่งข้ามได้วิ่งข้ามได้แบบนี้วงจรไฟฟ้าเป็นวงจรปิดหลอดไฟก็ติดขึ้นมานั่นเองโอเคไหมครับนี่คือสวิตช์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งสี่อย่างนี้อันดับแรกเลยเซลล์ไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้านะครับต่อมาหลอดไฟเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าทำหน้าที่นะครับสว่างนะครับและสายไฟก็เปรียบเสมือนทางเดินของกระแสไฟฟ้าส่วนสวิตช์ไฟฟ้านั้นทำหน้าที่ควบคุมนะครับว่าจะให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้หรือผ่านไม่ได้นั่นเองโอเคไหมครับต่อมาครับเรามาการทำการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในลักษณะวงจรปิดและวงจรเปิดกันเลยครับ จะดึงนะครับอ่ะครูแม็กเริ่มนะครับเริ่มต้นจากถ่านไฟฉายของเราครับ ชึบชึบอ่ะประมาณนี้หลอดไฟพร้อมชึบชึบประมาณนี้นะครับสายไฟพร้อมมาเลยครับสายไฟครับโยงมาครับชึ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 บอ่ายังไม่เข้าหลอดไฟนะขอต่อเข้ามาที่สวิตช์ก่อนครับสวิตช์ก่อนครับอ่าเป็นสวิตช์แบบนี้ ปื๊ดนะครับแล้วก็ ต่อเข้าขั้วลบแบบนี้ ตอนนี้นะครับคุณแม็กกำลังต่อนะครับวงจรไฟฟ้าแบบอย่างง่ายนะครับโดยเป็นวงจรไฟฟ้าเปิดหรือวงจรปิดดีครับ นี่คือวงจรตึมตึมตึมวงจรเปิดครับวงจรเปิดหมายความว่ามันไม่ครบวงจรไม่ครบวงจรหมายความว่ากระแสไฟฟ้าก็จะไม่ออกมาจากแบตเตอรี่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่หลอดไฟก็ต้องดับนั่นเองครับหลอดไฟจะดับทันไหมโอเคครับงั้นรูปต่อมาครับคุณแม็กขี้โกงเลยคุณแม็กขอนี่นะฮะก๊อปปี้เลยนะไม่วาดใหม่นะขี้โกงนิดนึงนะนี่ครับโป๊ะโป๊ะ ชึบชึบ อ่ามาครับอ้าวรูปเดิมเลยครับครูแม็กใช่แต่ขอเปลี่ยนครับหนึ่ง สอง สามคราวนี้เราจะสับสวิตช์ครับลงไปผัวครับผมแบบนี้ครับแบบนี้เปลี่ยนจากเรียกว่าวงจรเปิดเป็นวงจรวงจรปิดนะครับและแน่นอนว่ากระแสไฟฟ้าก็พร้อมจะไหลแล้วครับปื๊ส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 ไหลครบรอบปึ๊บเรียกว่าครบวงจรครบวงจรหลอดไฟของเราก็จะเกิดอาการสว่างวาบขึ้นมานั่นเองครับนี่คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับของเด็กประถมคิ้วๆน่ารักอย่างพวกเรานะครับเอาละครับตอนต่อมาตอนที่สองครับบอกว่าแบ่งกลุ่มให้แต่ละกลุ่มนะครับนำถ่านไฟฉายใส่ลงในกระบะถ่านไฟฉายให้ถูกต้อง นำสายไฟเส้นที่หนึ่งต่อเข้ากับกระบะใส่ถ่านไฟฉายโดยใช้หัวหนีบปากจระเข้นะครับที่หัว ของกระบะใส่ถ่านไฟฉายแต่ละอันนะครับนำหัวหนีบปากจระเข้ของปลายสายอีกด้านหนึ่งต่อกับฐานด้านหนึ่งของหลอดไฟฟ้านะครับนำสายไฟเส้นที่สองนะครับเมื่อกี้เส้นหนึ่งจบแล้วนะเส้นหนึ่งต่อจากแบตเตอรี่มาที่หลอดไฟเส้นสองครับต่อจากหลอดไฟไปที่แบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่านตอนที่สองปุ๊บเนี่ยมันก็คือการต่อรูปนี้นั่นเองโอเคไหมนะครับแบบว่าเส้นที่หนึ่งคือต่อจากแบตเตอรี่เข้าหลอดไฟเส้นสองคือต่อจากหลอดไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับเอาละครับตอนที่สองเราทำตามเขาหนึ่ง สอง สาม สี่มาดูเลยครับ ห้า นำหัวหนีบปากจระเข้ของปลายสายไฟฟ้าอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับฐานนะครับอีกด้านหนึ่งของหลอดไฟฟ้าหกต่อสายไฟเสร็จแล้วให้สังเกตความสว่างสังเกตความสว่างคือสว่างมากหรือสว่างน้อยแสบตามากหรือแสบตาน้อยนะครับเจ็ดครับปลดสายไฟออกเส้นหนึ่งแล้วสังเกตครับแปดร่วมกันอภิปรายครับโอเคนะทุกคนพร้อมครับง่ายๆสบายๆเลยครับนี่ต่อวงจรมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมนะครับแบบนี้ใช่ไหมอ่าปั๊บพร้อมนะถ้าเรานะครับต่อสายไฟครบนะครับยังไม่มีการดึงเส้นไหนออกนะครับตอบเลยครับสว่างหรือดับครับผมต่อครบต่อครบกระแสไฟฟ้าครบวงจรไหมครบวงจรแบบนี้สว่างวาบขึ้นมาเลยครับและเหตุการณ์ที่สองครับเราปลดสายไฟออกหนึ่งเส้นนะครับเส้นไหนดีเส้นไหนก็ได้เพราะพอปลดปุ๊บกระแสไฟฟ้าวิ่งครบวงจรไหมวิ่งครบวงจรไม่ได้ครับแบบนี้หลอดไฟก็จะพึบดับลงไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบง่ายๆเลยว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งครบวงจรสว่างเหตุการณ์ที่สองนะครับก็ไม่ครบวงจรวงจรเปิดดับพึบเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เองโอเคไหมนะครับสบายๆนี่ไงครบวงจรสว่างเลยนะครับเอาออกเส้นหนึ่งสิหนึ่ง สอง สามนะครับคุณแม็กเดินมานิสัยไม่ดีเลยถือกรรไกรมาตัดของเพื่อนพึบตัดเลยนะครับดับพึบเลยโอเคไหมอ่าเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับที่เด็กนักเรียนประถมนะครับจะต้องศึกษาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไม่ได้จำเป็นต้องง่ายขนาดนี้ มันอาจจะมีการต่อหลอดไฟจากหนึ่งหลอดเป็นสองหลอดสามหลอดก็ได้นะครับหรืออาจจะต่อเซลล์ไฟฟ้าจากเพียงแค่หนึ่งเซลล์กลายเป็นสองเซลล์สามเซลล์ก็ได้นะครับก็ยังถือว่าเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้อยู่นะครับโอเคนะครับเพราะจะเป็นอย่างไรก็จะมาติดตามกันในคาบเรียนถัดไปนะครับสำหรับคาบเรียนนี้ก็คิดว่าทุกคนนะครับจะได้กลับไปทบทวนพื้นฐานนะครับเพราะในคาบเรียนหน้าต้องใช้ความรู้เรื่องนี้ต่อนะครับลืมเมื่อไหร่งงเมื่อไหร่ก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .หก เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับและพบกับคุณแม็กได้ใหม่ในคาบเรียนหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education